ตู้อุ่นอาหารนะครับระบบแก๊สนะครับสิบถาดอาหารด้วยกัน เอาละครับมาที่อีกหนึ่งตัวนะครับที่ทาง GOODWORK KITCHEN เนี่ยก็อยากจะนำเสนอนะครับก็จะเป็นตู้ตู้ตู้อุ่นอาหารนะครับระบบแก๊สนะครับสิบถาดอาหารด้วยกันนะครับซึ่งถาดอาหารเนี่ยเป็นถาดอาหารที่เป็นขนาดหนึ่งทับหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งทับหนึ่งเป็นขนาดใหญ่สุดนะครับของถาดอาหารนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ใส่อาหารได้สิบถาดนะครับข้างในนะครับจะมีน้ำนะครับใส่น้ำเอาไว้ในนี้เพื่อทำการทำให้น้ำเนี่ยมันร้อนนะครับพอน้ำร้อนปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ถาดที่ใส่อาหารอยู่ในนี้ร้อนตามไปด้วยนะครับอันนี้คือหลักการของมันนะครับสำหรับตู้อุ่นอาหารด้วยใช้ด้วยระบบแก๊สนะครับส่วนด้านล่างครับ มีแบ่งโซนการทำงานของตัวการให้ความร้อนทั้งหมดเนี่ยสามช่องด้วยกันนะครับโดยที่เราจะมีข้างใต้นี้จะเป็นหัว เค บี Gas นะครับหัว เค บี Gas อยู่ข้างในนี้ทั้งหมดสามหัวนะครับเพื่อให้ความร้อนแยกทั้งหมดสามจุดเพื่อทำให้ความร้อนกระจายตัวนะครับและทำให้ตู้อุ่นอาหารเนี้ยร้อนอย่างรวดเร็วแล้วก็ข้างบนนี้ก็เราทำเป็นสแตนเลสขัด hairline นะครับแล้วก็สามารถที่จะวางจานตรงนี้ให้กับอาหารได้ให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับแล้วข้างในนี้ครับมีหลอดไฟนีออนนะครับให้ความสว่างนะครับสำหรับอาหารที่ลูกค้าจะมาเลือกได้นะครับและนี่ก็คือตู้อุ่นอาหารระบบแก๊สนะครับจาก GOODWORK KITCHEN ครับ